สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับโอโตโยต้าพาเพลินนะครับ วันนี้โอจะพามารีวิวรถ Fortuner ตัวใหม่นะครับ ลูกค้าบางท่านอาจจะรู้แล้วนะครับ แต่บางท่านเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า Fortuner เนี่ยมีรุ่นใหม่เพิ่มเข้ามานะครับ นั่นก็คือตัว Fortuner Leader 2.4G Plus นี่เองนะครับ เดี๋ยวพามาดูเลยครับว่ามันมีอะไรที่น่าซื้อมากกว่าตัว G และตัว V ตามมาดูเลยครับ เห็นผิวเผินเนี่ยมันก็ดูไม่แตกต่างใช่ไหมครับ แต่ที่มันเพิ่มเข้ามาคือกล้องครับ กล้องมองรอบคันจะมีกล้องหน้านะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ ล้อแม็กนะครับจะเป็นขนาดล้อยาง 18 นะครับ และก็ลายล้อแม็กใหม่นะครับ เป็นสีดำนะครับ หน้ายางอยู่ที่ 265 60 R18 นะครับ กล้องรอบคันนะครับ อยู่ในรุ่นตัว G Plus แล้วนะครับ มาดูด้านหลังดีกว่าครับ ด้านหลังของเขาเนี่ยถ้าเป็นตัว G หรือตัว S เนี่ย ไม่ใช่มือเปิดแบบไฟฟ้านะครับ แต่ตัวนี้ครับนี่ มือเปิดท้ายเป็นไฟฟ้าแล้วนะคะ เป็นไงครับ คุ้มค่ากับการรอคอยไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันและออปชันภายในดีกว่าครับ ว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ตามมาดูเลยครับ ส่วนกุญแจของเขานะครับก็จะเป็นแบบรีโมทแล้วนะครับ สามารถเปิดท้ายรถได้โดยใช้กุญแจควบคุมรีโมทเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในนะครับ ว่าเขามีปุ่มฟังก์ชันอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างนะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ปกติแล้วตัว G เนี่ยจะได้เฉพาะด้านคนขับนะครับ ตัวนี้ได้คู่หน้ามาเลยนะครับ และตัวนี้นะครับมีปุ่มปิดเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ กล้องมองรอบคันนะครับ แจ้งเตือนลมยางอ่อนนะครับ ปุ่มเปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับ และตัวนี้นะครับคือปุ่ม DPF นะครับสำหรับตัวกรองเขม่านะครับ จะมีในรถที่เป็นตัวดีเซลทั้งหมดของ Toyota นะครับพวงมาลัยนะครับ ก็เป็นแบบ multifunction แล้วนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ Paddle Shift ด้วยเป็นไง ถือว่าโอเคเลยนะครับ เป็นแอร์ออโต้ใช่ไหมครับ แต่เขาแยกอิสระซ้ายขวาเลย หน้าจอตรงวิทยุเนี่ยก็จะใหญ่ขึ้นนิดหน่อยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับว้าวมากเลยนะครับ มาใหม่ล่าสุดสำหรับโตโยต้าเลยนะครับก็คือตัวนี้นะครับ ตัวปิดสัญญาณแจ้งเตือนก่อนการชนนะครับ แจ้งเตือนเวลารถออกตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ จะเปิดใช้งานแบบอัตโนมัตินะครับ แต่ปุ่มพวกนี้คือปุ่มปิดระบบนะครับ ทางที่ดีเนี่ยโอแนะนำนะครับ ไม่ต้องไปปิดมันจะดีสักกว่านะครับ แต่ถ้าลูกค้ารำคาญก็กดปิดได้นะครับ ถัดมานะครับ มีปุ่ม Eco Mode Power Mode ด้วยนะครับ ปุ่ม Eco Mode เนี่ยสำหรับใช้เวลาเราต้องการอัตรา การขับขี่แบบประหยัดน้ำมันนะครับ นิ่มนวลนะครับ แต่ว่ามันจะอืดนิดนึงนะครับ ส่วน Power Mode เนี่ยใช้เวลาที่เราต้องการอัตราการเร่งแซงที่เราใจและต้องการกำลังรอบที่เร็วขึ้นนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นปุ่ม VSC TRC นะครับสำหรับปิดเวลาที่เราเนี่ยเกิดการตกหล่มนะครับ เพื่อล้อเนี่ยจะได้มีแรงในการตะกุยขึ้นมานะครับ มันจะช่วยให้รถเนี่ยตะกุยขึ้นมาได้นะครับ เดี๋ยวไปดูตรงด้านหลังดีกว่าครับว่ามันมีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างตามมาดูเลยครับ สำหรับแถวตอนที่2นะครับก็จะมีแอร์นะครับปรับได้นะครับ แรงลมนะครับต่างๆนะครับ สามารถปรับได้เลยนะครับ หรือว่าจะปิดก็ได้นะครับถัดลงมานะครับ ตัวนี้จะมีที่ชาร์จแบตให้นะครับ มาพร้อมกับปลั๊กไฟนะครับ 220 โวลต์นะครับ สามารถเสียบโน้ตบุ๊กได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ มัน work ไหมครับสำหรับตัว 2.4 G พัดนะครับ น่าเล่นพอๆกับตัว 2.4V เลยนะครับ ตอนนี้ก็ต้องคิดหนักแล้วนะครับ ว่าระหว่าง 2.4V กับ 2.4G พัดเนี่ย อันไหนที่เราใช้แล้วมันคุ้มมากกว่ากันนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นดีกว่าครับว่ามันมีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับ ก็ดูไปรอบคันแล้วนะครับสำหรับตัว 2.4G พัดของตัว Fortuner นะครับ มาดูโปรโมชั่นตอนนี้ดีกว่านะครับ โปรโมชั่นตอนนี้มีดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับ อยู่ที่ 0.89% นะครับสำหรับลูกค้าที่ดาวน์ 25% ผ่อน 4 ปีนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากใช้เงินออกรถเยอะนะครับ ก็สามารถฟรีดาวน์โดยที่ไม่ต้องใช้คนค้ำได้เลยนะครับ ขอแค่เข้าเงื่อนไขนะครับ ก็คือเป็นพนักงานบริษัทนะครับ รับเงินแบบมีสลิปเงินเดือนเป็นแบบ payroll นะครับ ก็สามารถฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้คนค้ำได้นะครับ หรือตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นใหม่นะครับสำหรับลูกค้าเก่าโตโยต้านะครับแค่มีสำเนารถนะครับ ก็สามารถฟรีดาวน์ไม่ต้องค้ำได้นะครับ และสามารถลดดอกเบี้ยได้อีก 0.4%นะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ลูกค้าเก่าโตโยต้านะครับ ก็สามารถเอามาลดดอกเบี้ยได้ 0.3%และเอามาใช้แบบฟรีดาวน์ไม่ค้ำได้เหมือนกันนะครับ ยังไงนะครับถ้าใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ อยู่ใต้คลิปทั้งหมดนะครับ ยังไงโอขอฝากช่องด้วยนะครับ โอโตโยต้าพาเพลินนะครับ แล้วก็ตากล้องนะครับโตโยต้าออนแอร์นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดทุกปุ่มด้วยนะครับ รอชมของดีพี่ต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ